ระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของแม่นริน วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองห้าหกหก แนวทางลาวพัฒนาวันนี้วิ่งรูด สี่ กับ แปด ฟัน สี่แปด สามตัว แปด สอง สอง เจาะ เก้าสอง แปดสอง แปดเจ็ด แปดสาม สี่ห้า และ สี่หก ชุดสามตัว สาม เก้า สี่ แนวทางเลขธูป เจ็ด แปด เก้า ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่นรินบารมีมหาเฮง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ